รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อาจมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เฉพาะผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับกับรายการ TuesdayTV กันในวันนี้ เราก็จะมา cast เกมกันไม่ใช่แล้ว มาเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับ มาตัดไม้ต่อแล้ว เดี๋ยวพาไม่พากูกลับบ้านสักที เสียงอะไรวะ ทำใจเว้ย โอ้โหเสียงนี้ ไม่น่าเลย เสียงนี้ โอ้โหเสียงแห่งความน่ารัก สดใส มาอีกแล้ว มาอีกโอ้ creeper ไอ้สัตว์ไอ้ what the fuck มึงเดี๋ยวอย่ามึงอยากมามึงอยากมามึงอยากมาอย่าระเบิดอย่าระเบิดมึงอยากมา มึงอยากมา มึงอยากมา ตายแล้ว เห็นไหม มา โอ้โหมืดเลยสัตว์ What the มา ปักคอสักนิดหน่อย แอนี่ อาชีพเมนกูยังไม่จบเลย ไอเทป3เนี่ย ตาย ไอเทปนั้นก็มีแต่ตายกับตายอย่างเงี้ยนะฮะ อุ้ยอะไรวะ สัตว์มึงไม่ต้องมากับกูมึงไม่ต้องมาอุ้ยสัตว์ what the fuck มึงต้องมามึงต้องมาสัตว์ ตายเถอะมึงสัตว์ แม่งเอ้ย กูกำลังจะตัดไม้แม่ง มาทรมานใจตรงนี้อีก หรือเอาทอสมาด้วยเฮ้ย ไม่เป็นไร แม่งไอเทปนั้นมีแต่ตายกับตายนะฮะ ก็เลยแม่งอัดคลิปมาแม่ง เก็บรางไว้ ว่าจะเอาชีวิตรอดไปสักถึงตรงไหนนะฮะ เราไม่เอา hardcore ถึงขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวเทปสองเทปก็ตายแหละ มา ตอนนี้ตัดไม้ไปเรื่อยๆให้หมดนะครับ เมื่อยก็พัก อย่าคิดเรื่องการเด็กๆ ตอนนี้นะฮะ กำลังตัดไม้ไปเรื่อยๆซื้อ achievement เนี่ยต้องทำแล้วล่ะ เดี๋ยวตัดไม้นี้เสร็จไปแล้ว ไป let's go home นี่ คำแนะนำ จะตัดไงเป็นมุมให้ใช้นี่ แต่คามือ อย่าเล่นมุกนี้สิ แม่งทะลึ่ง ไอ้แต่คามือเล่นจังเลย เออ What the fuck you baby fuck you ชอบไม่เจอแบบนี้วะสัตว์เอ้ย แป้งเอ้ย เอา ไปละ กูไม่อยู่กับมึงแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปทางไหนแล้ววะ ไปทางนี้เหรอวะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วเว้ย มีทางลง มันมีลัดไปอยู่ นะฮะ แม่งโคตรเท่แบบมีลัดไปได้นะฮะ แม่งก็ไม่ทำบันไดนะ มันจะมี cobblestone เยอะๆแล้วมันไม่มีอันนั้น มันติดอะไรวะ เราก็นั่งคุยกันเรื่องรอดอไหม ไม่ได้เรียนรอดอเว้ยวันนี้ มาเล่าเรื่องศิลปหัตถกรรมนักเรียนกัน นะฮะ คือว่า ยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันก่อน เดี๋ยวขอทำก่อน โอ้โห มันก็ไม่ช่วยกัน cobblestone อันที่เหลือเอาไปทำเป็น บันได กระได บันได แม่ง มีอะไรกี่อันวะ7อัน โอเค เผา นะฮะ มันต้องมีประโยชน์ครับ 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 ต้องใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุด <laughs> คือต้องวางเรียงอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนขั้นบันไดอ่ะ ก็จะได้ละ มา กูจะติดตั้ง <laughs> ติดตั้งก่อน โอ้แม่ง เหนื่อย เหนื่อยกับการอย่างเงี้ย เดินขึ้นบันได พ้อง แม่ง บันไดกลับหัวได้พ่อตายเหอะ เฮ้ย มันจะยังไงล่ะเนี่ย นะ เอส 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 โอ้ย กูเลยขี้เกียจทำ แม่งกูก็เริ่มขี้เกียจทำสัตว์เอ้ยอีกแล้ว มาเล่าเรื่องศิลปหัตถกรรมนักเรียนดีกว่า ใครที่อยู่ภาคเหนือ ท่านผู้ชมที่อยู่ภาคเหนือ ภาคอะไรเนี่ยคงจะจำกันได้นะฮะ ใครเป็นตัวแทนภาคเหนือเนี่ย ไปอยู่เป็นเจ้าภาพเนี่ย โอ้โห รถติดกันเป็นแถว กำลังจะกลับบ้าน ไปซื้อไปกินกับข้าวไง โอ้โห เกือบแม่งน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลแม่งข้าวกูก็ไม่ได้กิน <laughs> แบบร้องไห้โคตรๆอ่ะ ข้าวแบบไม่ได้กินเลยอ่ะ จริงๆ ยงขุดร่องนี้ให้หมดกัน พอ นี่บันไดบันไดนี่โอ้มันขึ้นไวกว่าไอ้นั่นอีกอะ แค่กดค้างมันก็ได้เลยเนี่ย เนี่ยกดค้างได้แล้วเนี่ย โอ้โห ได้ไวก็ไวมากเลยอ่ะเก็บ ตอนนี้นะอาชีพเมนขอดูก่อน หยุดก่อนนี่ทำอะไรบ้างนะฮะ กูก็ลืมดูอีกแล้ว แป๊บหนึ่ง เช็คก่อน โอเค ใช้ถ่ายแฟลชอยู่นะฮะ โอเค แล้วก็ขอดูกันก่อนว่า ตอนนี้ได้ผลผลิตหรือเปล่า โอ้โห ได้แล้ว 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 ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสวรรค์ ได้กินข้าวบาเล่แล้ว <laughs> บุคคลเองโอ้ย ใครหาในนี้วะ เอ้า เอ้ย ตายแล้วนี่มา อย่าเป็นนึงอย่าตายนะ อย่าตายนะ เป็นนึงเดี๋ยวได้กินแน่ ไม่จะหิวแล้วครับ พักผ่อนกัน เดี๋ยวจะนอน เดี๋ยวจะนอน โอ้ยเจ็บสัตว์ แมงกะบาลหลังเล็กๆ เอาแค่หลังเล็กพอ ทำอาชีพเมนต์ได้ก็พอแล้วฮะ เราไม่ต้องหรูหราขนาดนั้นนะฮะ กินเนื้อก่อน เอาเนื้อนี้ได้มั้ง เนื้อนี้ยังไม่ขาดแคลน เนื้อนี้ผมว่าอยากกินมาก จะคือฐานะหิวเร็วใช่ไหม ที่ผมบอกมาให้อ่านรู้ในฮังกี้คือหิวเร็วนะฮะ ผมสามารถกินเนื้อซอมบี้ก็ถือว่าดีได้กินยามฉุกเฉิน นะครับ เจ็บ โอ้โห สเกลลิตัน มานี่ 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 มึงมา อันนี้มา นี่ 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 ดีฮะ ฮะ ฮะ ไปแล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้โห เย็ดเป็ด เฮ้ย มึงมาได้ยังไงเนี่ย อะ มึงมาได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย ไอ้สัตว์มึงมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มึงมาได้ยังไงเนี่ย อะ มึงมาได้ยังไงเนี่ยฮะ ไอ้สัตว์มึงมาได้ยังไง แม่งมันมาได้ไงวะสัตว์เอ้ย โอเคครับ นอนนะ ได้ป้องกันอย่างช่วงทีนะฮะ เหนื่อย แม่งต้องโอยเสียงร้อง อยู่อย่างนี้ นะฮะ โอเค ว่าเก่งไม่ได้เก่ง minecraft เท่าไหร่หรอกผมนะ โอเค ตอนนี้นะฮะ ได้เวลา ตื่นเช้าแล้ว ได้ข้าวแล้ว แม่งซอมบี้มันมาพอดีเลยอะล่ะ achievement เลย จะเดินทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูกันก่อน วีนูเนสโกเดเปอร์ ก็คือครับ ไปหา obsidian มา มี diamond อยู่4เม็ดนะครับ ก็คือ ต้อง craft แล้วครับ craft เป็นไอเนี่ย ต้อง craft ไอมาต้อง craft เป็น นี่ต้อง craft เป็น diamond อาชีพไม่ต้องไปทำประตูนรก นะฮะ โอเค โอ้โหบวก5 attack ด้วย เยส โอเค ตอนนี้ นำเงินขูดได้เลยครับ การเล่นอย่างนี้นะครับ ถือว่าอันตรายมาก ต้องใช้หลักวิจารณญาณนะครับ เพราะว่า คุณเสียชีวิต ถ้าเกิดคุณเสีย ของ คุณเสียของอะไรอย่างหนึ่งเลยนะ จะบอกไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวมันจะขุดไวมากนะฮะ จะไปหาที่ขุดก่อน ตอนเธอไม่อยากได้แต่ฉันนั้นได้แต่ฉันคนเดียว ที่ฉันแค่นี้ได้ห่วงใย คำนี้ไม่ชอบใคร แน่จริง นี่ครับ มันคือว่า อันนี้ต้องมีค่ามากเลย นะฮะ เอาละ ตอนนี้ ผมจะต้องหาอะไร ผมต้องหาลาวาแล้วฮะ เพราะว่า ลาวาที่ไม่มีหิน obsidian อยู่เป็นส่วนของแร่ธาตุต้องสำรวจก่อนครับ สำรวจกันก่อน สำรวจกันก่อนว่า obsidian มันแปลว่าลาวามันมีไหม ถ้ามีเราก็จะได้เทนะครับ มีลาวาตรงนี้นะ เดี๋ยวขอเอา นั่นก่อน เอาน้ำ ซึ่งน่าจะมีถัง เอาได้เสร็จสับแน่นอนครับ โอ๊ยเจ็บ โอ้โห แม่งก็ วางกับดักให้หล่อๆฉลาดฉลาดอยู่อย่างเงี้ย ผมก็งงอยู่ตั้งนาน ฉันไม่ยอมทักทาย นี่เก็บของไว้เอามากิน2อันนะครับ เอาละไปเติมน้ำ เติมน้ำ ผลผลิตมาอีกแล้วโอ้ นาเผื่อที่เกียจเก็บนั่นไม่ตกด้วยซีด ซีดไม่ตกด้วยปุ๊บนาได้ water bucket โอ้โห กูก็รู้สึกว่าแม่ง มาเล่นเกม minecraft อย่างนี้ก็มีความเสี่ยงไหม ก็มีนะ ถ้าเป็น hardcore นี่ก็ยิ่งเสี่ยงอ่ะ คือว่าแบบ กดดัน คือจบก็จบไปเลยนะฮะ แบบ ร้องไห้ กูเลยสถานที่ยังอ่ะ เฮ้ย กูเลยหรือเปล่าวะ ผมต้องนั่ง ทุกวัน ดูฉันนี่ฉันไม่ยอมทักทาย นี่รู้สึกมึนแล้วครับ เล่น minecraft มันโคตรมึนน้ำเมาแล้ว ตั้งสติตรงๆไว้ ตั้ง สติตรงไว้ แล้วจะได้ ไปครอบครองอะไรวะ เฮ้ยร้องเพลงไอ้มั่ว มา เจอลาวายังวะ จะให้เริ่มลงมือ โอเค ลงมือแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะครับ ไอ้ลาวาบักกิต ไว้กูต้องเจอลาวาบักกิตวะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ได้เวลานี้แล้วครับ ต้องข้ามแล้วครับ มันกี่ประตูวะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ยสัตว์ ออซิเดียนแล้ว มันต้องกี่ประตูวะ ขอหลักจำก่อนนะครับ 4 ด้านละ4ครับ ด้านละ4ก็เท่ากับ ด้านละ4ก็เท่ากับ เท่าไหร่วะ ด้านละ4 ออซิเดียน ด้านละ4 ด้านละ4เท่ากับ 8 8 4อ๋อ12อัน ต้องเอาให้ได้12อันครับ โอเค12อันนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่3งั้นขอข้ามไปเลยแล้วกัน ขอข้ามไปที่เก็บ2อันเสร็จสิ้นนะครับ Let's go กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ได้แล้ว obsidian ขุดกันน้ำตาแตก <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งมันขุดกันมาได้ยังไงว่า obsidian หินที่แข็งที่สุดแต่ก็ยังขุดได้อยู่นะฮะ โอเค กูอยากจะ ข้ามตำแหน่งมากเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ยจะหมดแล้วโอ้โหขุดไวมากนี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวสเต็ก4อันนะฮะ ต้องทำประตู Nether นะฮะ อ๋อ พอ Nether ครับ เตอร์เอสติลนั่นไง เตอร์เอสติลอ๋อครับได้พอดีเลยครับ เตอร์แอนสติล เอา จะยังไงกับกูวะเนี่ย อ๋อได้แล้วสัตว์ แม่งกูมี iron เยอะเกินไป